ตำนานคานเสาหิน หนึ่งในเรื่องหลอนของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไอจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปวันที่ 6 ตุลาคม 2519 ได้เกิดเหตุการณ์ทหารใช้กำลังเข้าปราบปรามนักศึกษาในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งในช่วงเวลานั้นนักศึกษาต่างหนีตุยไปคนละทิศคนละทาง ว่ากันว่าเวลานั้นมีนักศึกษาบางคนหนีขึ้นตึก บางคนแอบเข้าไปหลบตรงคานเสาหินบริเวณอาคารคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี ซึ่งตรงเสาใต้ตึกจะมีเสาที่ดูหน้าตาแปลกๆ เป็นเสาที่มีฐานแผ่ออกไปคล้ายคานในตัว และที่เสานี้จะมีช่องว่างที่กว้างพอสำหรับคนที่สามารถปีนเข้าไปแอบในนั้นได้ โดยก็ได้มีนักศึกษาชายคนหนึ่งวิ่งเข้าไปหลบในคานเสาปูนแห่งนี้ แต่ปรากฏว่าเขาได้ถูกทหารเจอตัวและถูกสู่ขิตในนั้น เวลาผ่านไปบ้านเมืองก็เข้าสู่เหตุการณ์ปกติ เย็นวันหนึ่ง ที่ตึกคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มีกลุ่มนักศึกษาที่พากันจับกลุ่มกันนั่งเล่นหมากรุกตรงเก้าอี้ใต้อาคารตอนหัวค่ำหลังจากเลิกเรียน ระหว่างที่กำลังนั่งเล่นอยู่นั้น จู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่ง ลักษณะเหมือนจะเป็นรุ่นพี่ เดินตรงเข้ามาในกลุ่มแล้วขอเล่นหมากรุกด้วย ซึ่งทุกคนในเวลานั้นต่างก็เต็มใจ และด้วยความที่รุ่นพี่คนนั้นเป็นคนที่พูดคุยสนุกอัธยาศัยดี ทุกคนในกลุ่มเลยต่างชอบแกกันทุกคน พอเล่นไปจนถึงประมาณ 2 ทุ่ม นักศึกษาทุกคนก็เลิกเล่นและชวนกันกลับบ้าน ทุกคนพากันเดินออกมาทางประตูมหาลัย แต่รุ่นพี่คนนั้นกลับเดินไปอีกทาง พอหันหลังไปไม่ถึง 5 วินาที ทุกคนหันกลับมาดูอีกทีด้วยความสงสัย ปรากฏว่ารุ่นพี่คนนั้นได้หายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากวันนั้นพวกเขาก็ไม่เคยเจอรุ่นพี่คนนี้อีกเลย จนมีอยู่วันหนึ่ง หนึ่งในกลุ่มนักศึกษากลุ่มนั้นได้รับมอบหมายให้ขึ้นไปจัดหนังสือที่ห้องสมุดของคณะ ระหว่างที่คัดแยกและจัดเก็บข้อมูลอยู่นั้น เขาได้เปิดดูทำเนียบศิษย์เก่าแล้วปรากฏว่าเปิดไปเจอรูปรุ่นพี่คนดังกล่าว โดยความสงสัยจึงได้นำรูปรุ่นพี่ที่ว่าในหนังสือรุ่น ไปให้รุ่นพี่คนอื่นในคณะดู ปรากฏว่าคนที่ได้เห็นถึงกับต้องตกใจ ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า รุ่นพี่ผู้ชายในรูปได้เสียชีวิตไปนานแล้ว โดยวันเกิดเหตุรุ่นพี่คนดังกล่าว ได้วิ่งไปหลบทหารในคานเสาหิน แต่สุดท้ายก็หนีไม่พ้น โดนคิวอย่างโหดเหี้ยมอยู่ตรงคานเสาใต้อาคารนั่นเอง ก็ทำให้นักศึกษากลุ่มนั้นต่างพากันหลอนไปพักใหญ่ จนช่วงนั้นไม่มีใครกล้าไปนั่งเล่นตรงเก้าอี้ใต้ตึกนั้นเลย ว่ากันว่ามีนักศึกษาเจอวิญญาณของพี่คนนี้หลายคนอยู่ และเชื่อกันว่าตอนสมัยที่รุ่นพี่คนนี้ยังมีชีวิตนั้น แกชอบมานั่งเล่นที่ใต้ตึกเป็นประจำ ดวงจิตเลยอาจจะผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ก็เป็นได้ เด็กม.ธรรมศาสตร์ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรตรงไหน คอมเมนต์บอกไอและเพื่อนๆนะคะ